สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวง่ายๆไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะทำเมนูห่อหมกนะคะ เป็นหมกหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ แบบง่ายๆ แบบบ้านๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็จะเตรียมหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วนะคะ ตามด้วยไก่เนาะ ใส่น้ำใบย่านางค่ะ ปรุงรสนะคะ ก็จะมีใส่พริกแกงด้วยนะคะ พริกแกงก็จะมีพริก ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียมนะคะ ปั่นรวมกันนะคะเพื่อนๆ ความเผ็ดตามชอบได้เลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงเนาะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ ก็จะปรุงประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ใครไม่กินปลาร้าไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเนาะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าแม่ก้อยลืมใส่อันนี้นะคะ แป้งเนาะ ขอใส่แป้งข้าวเจ้าสักหน่อยนึงนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมห่อกันนะคะ วันนี้ก็จะทำแบบเป็นห่อแบบง่ายๆนะคะ ห่อด้วยใบตองนั่นเองนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ การห่อของเรานะคะ ก็จะรองด้วยไอ้นี่หน่อยหนึ่งเนาะ ใบยอที่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ ใบตองของแม่ก้อยจะเป็นใบตองเล็กไปหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็สามารถห่อได้เนาะ เก็บมาแล้วก็ห่อนะคะ รู้สึกเสียดายนั่นเองนะคะทุกคน นี่เลยนะ เราก็จะใช้เวลานึ่งนะคะ ประมาณ 25-30 นาทีนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่กินเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นนะคะทุกคนค่ะ ปิดฝานะคะ จะประมาณ 25-30 นาทีก็สุกแล้วนะคะ นี่สุกแล้วค่ะทุกคน ทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้เนาะ บอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะ ซึ่งแม่ก้อยก็ทำกินบ่อยนะคะเพื่อนๆ หมกห่อหมกบ้างนะคะ แบบนี้บ้างเนาะ หรือว่าจะทำเป็นแบบหมกกระทะง่ายๆบ้างนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่แบบว่าเราชอบเลย ว่าชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นได้เลยนะคะ วันนี้ก็คือหมกใส่ใบตองสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ รสชาติอร่อยนะคะ ก็จะเป็นเผ็ดนิดนึงนะคะ อร่อยมากๆค่ะ